คุณแอนคะครีมที่ผสมน้ำหอมหรือว่าพวกเคมีต่างๆอะไรประมาณนี้ค่ะคนผิวแห้งใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้ค่ะ แต่ควรหลีกเลี่ยงครีมที่มีส่วนผสมที่มีแอลกอฮอล์เยอะๆ อย่างเวลาเราทาเนี่ย เราจะรู้เลยว่าแบรนด์ไหนใส่น้ำหอมเยอะไม่เยอะใช่ไหมคะถ้า เพราะอะไร เพราะว่าน้ำหอมเนี่ยมันมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์มันยิ่งจะทำให้ผิวเราแห้งใช่ไหมคะ สังเกตตัวเองนะว่าครีมไหนเนี่ยที่ใส่แอลกอฮอล์เยอะๆเนี่ยมันยิ่งจะทำให้ผิวเราแห้ง ยิ่งจะทำให้แบบมันแห้งหนักกว่าเดิมอ่ะ เพราะฉะนั้นเราควรหลีกเลี่ยงครีมที่ผสมน้ำหอมเยอะๆที่กลิ่นมันฉุนๆอ่ะ คือเราจะรู้ด้วยตัวของเราเองค่ะ อันนั้นนะควรหลีกเลี่ยงเลย ห้ามเลยค่ะ น้ำหอมที่แบบครีมที่มีกลิ่นแรงๆอ่ะ อันนั้นคือห้ามเลย เพราะทาไปปุ๊บแห้งหนักกว่าเดิมแล้วแห้งแรงด้วย หลีกเลี่ยงแล้วเลือกใช้กันดูนะคะ คนผิวแห้ง การที่เราแพ้ครีมนะคะ ควรหยุดใช้ครีมตัวนั้นทันทีค่ะ แล้วล้างน้ำออก แล้วพอกด้วยไข่ขาว วันละ 5 นาทีพอกทิ้งไว้นะคะ ไข่ขาวมันช่วยในเรื่องอะไร ไข่ขาวมันช่วยในเรื่องดูดสารพิษออกจากร่างกายเรานะคะ แต่ถ้าเป็น body นะคะ แพ้ครีมปุ๊บให้หยุดใช้ค่ะ ให้หยุดใช้ครีมนั้นทันทีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผื่นแดงหรืออะไรให้ล้างออกเลยค่ะ แล้วก็ทามอยเจอไรเซอร์ค่ะ เพราะว่าการที่เราแพ้ครีมเนี่ยมอยเจอไรเซอร์ว่านหางจระเข้อันเนี้ยจะช่วยได้นะคะ เรื่องไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าหรือผิวตัวนะคะ ช่วยได้ทั้งสองอย่างเลยดูส่วนผสมของผลิตภัณฑ์นั้นๆด้วย แล้วเราก็ต้องจำด้วยนะว่า อันนี้เราแพ้อันนี้นะ ต้องสังเกตส่วนผสมของผลิตภัณฑ์นั้นๆด้วยค่ะ เซรั่มนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยฟื้นฟูผิว โดยเฉพาะจุดโดยตรงค่ะ จะมีส่วนผสมที่มีสารบำรุงค่อนข้างที่จะเข้มข้น และเซรั่มนะคะจะต้องเป็นส่วนที่ทาเฉพาะจุดด้วยค่ะ มันจะซึมง่ายนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่าย เพราะฉะนั้นคุณสมบัติของเซรั่มมันจะช่วยบำรุงผิวได้อย่างล้ำลึกจริงๆค่ะ คนผิวมันนะคะ ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่มันควบคุมความมันมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโฟมล้างหน้า ครีมอาบน้ำเราต้องดูว่าตัวนี้มันช่วยควบคุมความมันไหม ใช้สำหรับคนที่ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่สำหรับคนผิวมันโดยเฉพาะเลยค่ะ คือถ้าใช้ผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะ ถ้าคุณผิวมันแล้วอ่ะ คุณใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันไม่ตรงกับผิวอ่ะ อย่างเช่น คนผิวมันไปใช้โฟมล้างหน้าที่มันมีส่วนผสมของว่านหางจระเข้หรืออะไรอย่างเงี้ย หน้าคุณก็จะยิ่งมัน หรือว่าผิวตัวนะคะ คุณไปใช้ส่วนผสมที่เป็น oil อะโลเวล่าหรือมอยเจอไรเซอร์ มันยิ่งจะทำให้ผิวคุณมันไปกว่าเดิม หนักกว่าเดิมอีกค่ะ เพราะฉะนั้นการเลือกผลิตภัณฑ์ต้องเลือกที่มันเหมาะสมกับผิวตัวเองนะคะ ดูง่ายๆเลยค่ะ ต้องควบคุมความมันได้ดีค่ะ
ผิวแห้งกร้านแล้วเหี่ยวย่นมากเลยค่ะคุณแอนแก้ไขยังไงดีคะ
ง่ายๆเลยค่ะ โยเกิร์ตรสธรรมชาติ เอามามาร์กผิวแปะผิวได้เลยค่ะ ตัวนี้มันจะช่วยได้เลยนะคะ แต่ต้องเป็นรสธรรมชาตินะ อย่าไปเอารสอื่นนะคะ ในโยเกิร์ตจะมีความเป็นกรดอ่อนๆค่ะ ตัวนี้จะช่วยชโลมผิวนะคะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นได้ค่ะ ในส่วนผสมของโยเกิร์ตนะคะ จะมีความเป็นกรดอ่อนๆค่ะ มันจะผลัดเซลล์ให้เรานะคะ โดยที่ มันไม่ทำให้ผิวเราลอก คือผลัดเซลล์แบบอ่อนๆได้อะค่ะ และส่วนผสมของนมนะคะ มันจะช่วยบำรุงเราทำให้ผิวเราดูชุ่มชื้นค่ะไปในตัวค่ะ อย่าลืมนะคะว่าคนผิวแห้งเนี่ยต่อมไขมันใต้ผิวเราอะค่อนข้างที่จะมีน้ำน้อย เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาเราควรที่จะดูแลมากกว่าคนผิวทั่วไปหรือผิวมันนะคะ